ครับผมพี่น้องสวัสดีคลิปที่สองนะครับผมที่ อุทุมพรนะครับอุทุมพรศรีสะเกษ เขาว่าจะไปลงปลาหมอกันครับปลาหมอปลาเค็งปลาเค็งพี่น้องยังอยู่ในสวนอยู่ครับ สวนบ้านสวนของอาจารย์นะครับบางท่านได้ดูคลิปแรกแล้วก็จะเห็นนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงพี่น้องครับเดินมาท้ายสวนครับท้ายสวน สวนก็น่าจะเริ่มได้อันนี้อยู่ครับหลายปีอยู่ครับเนี่ย นะเป็นเพื่อนนะคนในพื้นที่มาดูงานดูอะไรบ้างครับของท่านเป็นผอ.ด้วยครับ นี่พี่น้องบ่ออยู่ด้านหลังอ้าวมา บ่อปลาเข็งปลาเข็ง ครับคนละห้าร้อยพี่น้องคนละห้าร้อยเอาหกคนครับหกคน น่าจะเป็นบ่อฝั่งนู้นครับ นี่ครับ โซลาร์เซลล์ครับโซลาร์เซลล์มีน้ำหมุนพี่น้อง ครับสาธิตมารอแล้วสาธิต โอ้น้ำเดือดน้ำเดือด โอ้ปลาซิวหลายดิ ดูครับดู น้องโอ้ยโอ้ย เอามองปลาซิวมาดิ ซิวหลายดินี่ ดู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 พี่น้องดูเอา เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เดือดครับเดือดเดือด เอา ออกมาด้านหลังครับกำลังประกอบนะกำลังประกอบโซลาร์เซลล์อยู่ครับผม อ๋อ กำลังประกอบโซลาร์เซลล์อยู่ดูด้านหลังโอ้วิวสวยมากครับผม คลิปแรกอาจจะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตานะครับคลิปที่สองมาดูครับนี่แหละครับเจ้าของครับเป็นผอ.ด้วยครับใช่ไหมครับ ดำรงดำรงตำแหน่งอยู่ไหมครับทุกวันนี้ หรือว่าเกษียณแล้วครับเนี่ย
เกษียณแล้ว
อ๋อเกษียณแล้วใช่ไหมครับ โอ้พี่น้อง
ของท่านผอจริน
นะครับ ตรงนี้กี่กี่ไร่เนาะครับนี่
ห้าไร่
ห้าไร่พี่น้อง
ตอนนี้ห้าไร่
ห้าไร่นะครับตอนบ่อปลานิลตอนแรก
ว่างหันวานบ่ได้อันมันจะบ่ถึง
ตอนบ่อปลานิลตอนแรกจะอยู่ด้านหน้านู้นนู่นครับเนาะ
ปลาสลิดก็มี
อันนี้จะมาที่บ่อปลาหมอปลาเข่ง
ไม้ไม้ไม้ใหญ่ป่ะครับ ก็บ่หลายดอก
อ่ารอลุ้นครับห้าร้อยพี่น้องห้าร้อย
แต่มึงเจ้าของเลยเด้อ
ห้าร้อยหกคนนะครับปลาเข่งตัวอ้วนๆที่ถ้าใครได้ดูในคลิปแรกจะเห็นครับตัวอ้วนๆอยู่
มันมันมันสิมีมัน
มุมพักผ่อนยืนพักผ่อนพี่น้อง
ป้า
เป็นจอมปลวกมั้ง
ลงใหม่พวกผมจะป้าหน่อยผมยังบ่ลงบ่ได้ขั้นเดียวพอเดือน
นะครับ บ่อนั้นจะเป็นจาระเม็ดครับจาระเม็ด
บ่อนี่มีป้าดีสกนวลจันทร์ป้าป้าตะเพียน
จาระเม็ด มีศกมีอะไรมีหลายบ่ออยู่ครับพี่น้องมีหลายบ่ออยู่
มีสุขนวลจันทร์
ป้า
ของอาจารย์ผอจริน
อ๋อผออะไรครับผอจรินนะ
ผอจริน
อันนี้กี่พอท่านแกแกทำกี่ปีแล้วครับเนี่ยเริ่ม
ท่านเกษียณแล้วก็มาทำ
ไม่ท่านท่านท่าน ท่านผอเริ่ม
ความสุขเล็กๆน้อยๆ
เริ่ม ออกความสุขเล็กๆน้อยๆโอ้ไม่เล็กน้อยแล้วขนาดนี้เลย
ท่านผอบอกความสุขเล็กๆน้อยๆ
อันนี้เริ่มเริ่มประมาณกี่ปีแล้วครับ
ทำตอนที่ที่ขุดบ่อนี่ผมผมผมซื้อที่ปีหกศูนย์ผมขุดบ่อปีหกหนึ่ง
อืม
ก็ทำหกหนึ่งมาหาหกสองหกสองมาหาหกสามสองปี
สองปีสองปีกว่าประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่ในสองปีกว่ามีปลาให้เซียนแหมาลงกันแล้ว <laughs> เฮ้ย
มีทุกปลาปลาทุกชนิดเลย
อ่า ไม่แน่ครับต่อไปอาจจะมีอาจจะมีปลาให้ไปมาหว่านกันบ่อยๆก็ได้พี่น้อง มาแล้วครับเซียนทยอยกันมาแล้วหกเซียนวันนี้พบกับหกเซียน พี่น้อง มองนี่มองปลาซิวมองปลาซิว
ดิ้นเลยนี่ หน่วยนั้นเป็นหน่วยเพียง
ไอ้ยา
เมียนผมขึ้นแล้วผมเสียออก
แล้วก็เอาหน่วยนั้นอีกหน่วยหนึ่งพ่อเลยบัดนี้
เออ ผมผมเสียตัวนี้ออกผมขึ้นผมไปยื่นเบิ่งแต่เมื่อวานผมขึ้นอยู่ ว่าเอาออก
มาแล้วครับมาแล้วครับรถคันแรง ครับ รถผู้รับเหมาสร้างบ้านมาแล้วครับผมนี่ คันเท่ครับคันเท่ครับ ขนทุกอย่างที่ขวางหน้าครับคันนี้
พูดแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้
พูดครับผม เม็ดมือเสียมุดลงไป
ยรถผู้รับเหมานะครับ
นี่แหละ
เออพี่น้องมาเด้
มันมันจะเป็นหากไม้นี่ละที่
อกินข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงน้ำกัน เนี่ยนะพี่น้อง
อันนี้จะประวันไก่เด้อดิเด้อ
นี่ครับ ครับกินโอ้ยนี่ กินในร่มมันไม่ได้บรรยากาศครับต้องนั่งกินตากแดดอย่างนี้แหละมันได้บรรยากาศ <laughs> กินข้าวเพิ่มแรงก่อนพี่น้อง เพิ่มแรงจะหวานเอาปลาเค็ง ใครยังมีแรงอยู่ก็ รื้อไม้ก่อนครับรื้อไม้ น้ำใสน่าอาบน่าเล่นมากพี่น้องโอ้ดูฝูงปลา ดูฝูงปลาโอ้ปลาซิวเยอะมากครับ ปลาเดี๋ยวเข้า เข้าไปอำเภอไปซื้อมองตะไคร่เล็กมาพี่น้องตามองปลาซิวมา
ค่อยค่อย
นะ เอาละครับพี่น้องจะจับไปแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวมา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 
บ่อบ่อนี้เขาร่างสัญญาใหม่ขึ้นมา
มาขึ้นมาก่อนล่างสัญญาไหมผู้เดียวห้ามไปไม่ยุ่ง
เออผู้เดียวผู้เดียว ห้ามซอย
แผลผืนเดียวปลดแล้วเอาลงต่อ
อ่า
มันต้องเฮ็ดแบบนั้น
อ่านี่สัญญาใหม่ครับร่าง
หนึ่งอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งคืออยู่แจนั่น
นะ
นั่นนั่นนั่นแจกันละมั้ง
สี่ห้าหก
เออ
อ้าวสาธิตประเดิม
หกคนพ่อเอาตอนที่จับก่อน
เอ๊บ มา
ตั้งน้องขึ้นมา เอาเดียวเอาหลายอันแล้วที่ล่ะ
ปึ๊บ
ครับจับเลยครับจับเลย
ฮ่าฮ่าอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอาละเดี๋ยวผมจะบอกจับก่อนละเดี๋ยวเดี๋ยวบอกจะบอกให้ผมดู
หกหกหก
หกดูรุ่นแจ้พูด
หกหกว้าวอยู่พี่
หกแจ้พูดหกแจ้พูด
เจ้าก็ยังบอก
อ่ะ
ทางหลังก็ไหน
ตรงไหน
สามอยู่แจ้นั่น
ครับโอ้มุมนี้อ้าวแจมแล้วตรงนี้สบายนิดนึงพี่น้อง
สามแจ้นั่น
แจมแจม
เอามาดูเราผู้หามันบ่มีสิทธิ์จับเป็นผู้เฮ็ดเฮ็ดจับบ่ได้จับสิทธิ์จับหนึ่งอยู่นั่นมองอยู่หมออยู่หัน
เอา เอา จับสลากแล้วรอลุ้นพี่น้องอ่าหมอน้อยๆห้าร้อยคนละห้าร้อยหกคน
เบอร์สองอยู่นี่ สองแล้ว เบอร์สี่บาท
ปลาเข็งปลาเข็ง
สี่อยู่นี่โอ้สี่อยู่พี่ตาหาเลย
นี่นี่เออ
เอา
เบอร์ใช่มั้ง
หาก็อยู่นี่
เอาโอเคโอเค
เบอร์ไหน สามอยู่แจ้น่ะยังไง
มวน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 กรุบกรุบกันพี่น้องอ่ะหมอเล็กๆอย่างนี้นะมัน ครับสาธิต
ที่เทพูดพูดก่อน
นี่ครับ
เทพูดแล้วจึงเสียมาตั้งไป
อันนั้นหมายเลขหก
ไอเอาแบบ เงื่อนหน่อยแบบเป็นพูดเลยนะ
หนึ่ง สอง สาม นี่ สี่ตรงนี้หกคนพี่น้องหกแพ้โอ้ยหกแห เอา มาลุ้นครับครั้งแรกที่ได้ถ่ายบ่อปลาเข็ง <laughs> นะครับ
มีแต่บ่อปลาใหญ่แต่นี่บ่อปลาเข็ง
มีแต่บ่อปลาใหญ่ๆวันนี้จะถ่ายบ่อปลาเข็งครับพี่น้อง เป็นประวัติศาสตร์ของสรยาทเลยครับ
เอาบ่ต้องยุ่งกันเด้อบัดนี้ ออกไกลๆกันกติกาไหม
เออเอามุมนี้แหละ เราดูมุมนี้ก่อนแหละ
เออเฮ็ดทางมันมีมารยาทในสุคนเลยคาดว่า
อืม
นั่งละบาด เดี๋ยว
ยัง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 
เบิ่งกันเลยที เบิ่งกันแลกกัน
ทิศ
อ่าดูครับดู
ทิศเอ้ย
หนึ่งสองสาม
ไปทางขวาเนี่ยเด้อ
ม้วนแล้วม้วนแล้ว
ซอยกัน
เอาไปดูครับอ้าวเตรียมตัวแล้ว
เดี๋ยว พอทุกคนนั่ง
ทางนี้มันแคบ
เอาสาม
โอ้โหขึ้นแล้วครับ
สองไป
จวดเลย เอาหมด
หามองไหนบัดนี้
เอามองนี่เลยทางหน้าดิ
โอ้ my god
มา มาก่อน เอามาก่อนเลยเต็มวัน
อย่าไปหาที่เรามีเมื่อวานทั้งงานแล้วก็ห้าไปนี่
เอาต้องวานแบบยาวต้องวานแบบยาว
ดูดูครับดู
ดูครับถ้าวานยาวยาวยาวไป นี่เห็นไหม
เบิ้งกวางไม่ไว้ให้หนังเลย
เป๊ะ เอาสาธิตครับคนแรกครับ
พออยู่หามันอยู่หามันกว้าง
สาธิตคนแรกครับงมไปเก็บต่อไม้ครับ
เออก็จะไหวเบี้ยงเอากันอะไรไป
ฮะเต็มเยอะ เอาเอาทางนู้นอะไรละอะไรละ
เอาออกนี่นะแม่นี่มันก่อมาเห็นมันนั่นน่ะ
เอา
ไม่เลย
ใครจะขึ้นก่อนเขาพี่น้องเอา ใครจะขึ้นก่อนอ้าวช่างนองแน่นอนครับผม บ่อแรกครับขึ้นหลังเขา <laughs> บ่อนี้ขอขึ้นก่อนแล้วกันเอา
อ๋อปลาซิวบ่ได้มองปลาซิวมาใส่ไปก่อน
ปอดมาไหม มาไหมมีดิ้นไหมสู้มือไหม
ปล่อยเมียมาส่งว่า ปลาซิว
อึ๊บ
คุณหมอ
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
โอ้ มีแต่ห้าคอ
ปึ๊บ
ไหปลา
เรียบร้อยเลย
ปั๊บปั๊บไหนมีหนึ่งมาแล้วครับหนึ่งมาแล้ว
แต่หาดสมพอ
โอ้สองครับ สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไม่รู้ครับผมนับเผื่อไว้ก่อน นับเผื่อไว้ก่อน ฮึบฮึบ น่าจะมีผสมโรงครับน่าจะมีผสมโรง <laughs> มาแล้ว
หาไผกับซอยบ่ได้หามซอย
สาธิตตัวลงไปนั่นเองก็บ่หือ บอกว่าให้ลงไปเบิ่งลูกพี่เพิ่นสั่งเอาบ่บ่ตัวล่ะ
โตจักโตพี่น้อง
ผมบอกแล้วว่าเบื้องหน้าเจ้าของ
ปึ๊บมาแล้วครับ
ผมบอกแล้ว
อ่าประมาณสิบกว่าตัวอยู่ครับ
ผมบอกแล้วพระกันสภาพ
ติดไม้ด้วยสิบกว่าตัว
ของกับบ่เสือ
เอาสาธิตดึงอะไรอยู่สาธิตโอ้
บอกแล้วบ่เสือ
สาธิตกำลังโยกครับ
โอ้เอาเอาครับ โอ
อ้าว้
มันเลยมันกักครับ
กำลังมันเลยอ้าว
เห็นลงเองอยู่ตรงนั้นน่ะนะ
กำลังมัน
ลงหามาอยู่ตรงนั้นเอง
สาธิต
โอ้ใช่เลย
เรียบร้อย
กองเชียร์อยู่ไหนกองเชียร์สาธิตอ่ะหายไปไหนแล้ว
ซอยเลย
บอกกับตัวไว้เบื้องหน้าไผหน้ามัน
เอาเลยครับ
ข้าวโพด
เอาแล้วครับโอ
พุ่นเห็น้บ่ไม่มันหน่อยบ่บานนี้
ปลาทางลูกคักกว่านี้อีก
ตัวนี้ก็ยังคักๆอยู่ของนามินก็เต็มคือกัน
ดู ทางลูกคักกว่าทางนี้อีก โอ้ โอ้ งงปลาเข็งปวดจังไดไม่เคยปวดปลาเข็ง โอ้ยปวดแต่ปลาใหญ่โอ้ ปวดแต่ปลาใหญ่นะงง งงอยู่ว่าปวดปลาเข็งปวดยังไงปลา
นามินนี่ก็เต็มให้ก็เราพ้นอีกนี่
เออ เออ
เรียบร้อยวันละเสร็จ
มาปลาซิวปลาซิว
ลงว่าออกลงว่าออกก่อนยังวะ
นะ
แต่ละทีมงานไปซอยนี้เอาใหม่นั่น
เข้าตลาดเข้าตลาด
เอาออก
ซื้อมองปลาซิวมาเด้เด้
เมาหรอบ่
มีแต่เงาสมพอ
มาพี่น้องสาธิตจะให้เราดู
สาธิตก็ได้แล้วนี่แปดสิบ้บาท
เอ ย โอ้ตัวอ้วนอยู่จะโดนไม้ครับโอ้ยพี่น้อง
พุ่นแล้วก็ได้จอมมัดไว้พุ่นพุ่นมัดไว้พุ่นที่ล่ะ
สอง สี่ห้าตัวครับ
บ่มีหากใหม่
มาพี่น้อง
นะพ่นนะพ่น
มาดูแหนี้ครับมันลุ้นครับ
คือเราที่เป็นไงก็ปลดป้าเบิดหลับเปียบ้างไหม
วัน
นะครับมีแต่แหใหม่ครับ
<laughs> รุ่นนี้เป็นแหพิเศษนะครับทำมาเพื่อกวาดไม้ขึ้นนะครับ
มันโหดโพด
<laughs> โอ้เริ่มบอลแล้วป่าเริ่มบอลแล้ว เอาไม้ออกเริ่มบอลแล้ว มีลุ้นไหมมีลุ้นไหมผมคิดว่าน่าจะ
เออมันโหดเนี่ยเจ็บบอกแล้วตัวมันบอกว่าอะไรเป็นหนาไปหนามา
สองตัวสามตัวน่าจะได้ หรืออาจจะเยอะกว่านั้นก็ได้ ฮึบมาพี่น้องมันต้องมี
แกขึ้นไปกล้องนี้ได้แกขึ้นไปทั้งไม้แกขึ้นไป
โอ้หนึ่งแล้วครับหนึ่งแล้วครับตัวใหญ่อ้วนจ้ำม่ำ
มันโหดโพด
มา เออ
ปลาผาปลาผา
เออเอออย่าหลายอยู่ครับเออเออนี่หลาย
หมอมันค้ำถึง หลังมัน
มันถึงมันถึงน้ำหมด
ฮึบ
เปลี่ยนเสียงเลยจากเสียงข้างเป็นเสียงอะไรเลย
มา ปั๊บ นี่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 เออหลายอยู่ดิ
ไปดอก
อ๋อพี่น้องตัวใหญ่ด้วยครับโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้
ได้หลายตัวอยู่ได้หลายตัวอยู่
โอ้โห
ตัวละห้าสิบบาท
โอ้ครับมาแล้วสามร้อย
นั่นกะละมังครับ กะละมังนะกะละมัง
นี่ได้ครับหมูพี่น้อง
เอากระมังลงลงไปข้างล่าง
กะละมังลงไปข้างล่าง
มาแล้วครับตีดเอามาดูครับ
เอาเอาเอา โทษโทษเอาเอานี่เด้อ
เดี๋ยวรอเราดูว่าจะได้กี่ตัวครับ
เอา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 กระมังลงไปข้างล่างเอาเอาลงมานั่นเออมันสิง่าย
ผมว่าน่าจะประมาณ
ไปน้ำไปน้อย
ใส่น้ำไปเลย
สิบห้าสิบหกตัวน่าจะได้
ใส่น้ำเพราะปลาเพราะตาย
ครับ เออ
นี่ นี่ครับ
บ่ได้ข้างมือแรงนี่กันก็ได้
คุ้ม ครับสมแล้วครับที่รอวานคนสุดท้าย
แต่ว่าได้กันก็ได้บ่ได้ข้างมือแรงเอ้ยไปบ่รอด
วานเอาเนาะวานเอาไม้เลยครับ โอ้ดูพี่น้องไอ้ยา
ใส่ใส่เบลเลอเลย
ใส่งามดี
เริ่มเลยครับ
ใส่งามดี
แหคัดไซส์มาแล้ว นี่ครับพี่น้องประวัติศาสตร์นะครับผมไม่เคยถ่ายนะครับปลาเข็ง ครั้งแรกก็หวานแหปลาเข็ง <laughs> เจอแล้วครับปลาเข็งใหญ่ครับปลาเข็งรุ่นร้อยโลครับ <laughs> ลงไปงมแล้วครับโอ้ยน้อง
มัดไว้มัดไว้อย่าไปจับให้กัน
เออ โอ้ยกอง
บอกเลยบอกมันอยู่ใส่
อันนั้นกองเชียร์ใครมาเนาะ
บอกกันก็มาจับอยู่
แฟนคลับของใครมาตามเนี่ยพี่น้อง
ออกมา
เดินมาแล้วน้องเน่งน้องเน่ง
บ่ต้องไปยุ่งกันนะเดียวมาเดียวแล้วมันจะไปเฮ็ดออกไปไกล
สีซ้ายสีขวาอยู่ ฮะโอ้กองเชียร์
เนี่ยมก็บ่ได้
เนี่ยเนี่ยซื่อเนี่ยไปหูดูตาตา
มา เอาแล้วครับจังนองครับจังนอง
เออบ่ต้องซอยกันเฮ็ดมันอยู่ที่ทำมันเลย
กวาดกวาดไม้ออกแล้วรอบนี้ละอืม
ต้องเฮ็ดมันเป็นตัวอย่าง
ไล่ปลาอีกโอ้เดินไล่ปลา โอ้โห
เออบ่ต้องซอย
มาพี่น้อง
ซอยกันบ่ได้ก็คือบ่ต้องซอย
จัดให้ครับจัดให้งามๆนี
ว่าหาไหมว่าหามาเพิ่นแบบหลายคนมาหลายคนต้องมี
่
เออปลดป้ายเบิดป้ายแล้วจะคว้าด่างไม่ได้ปลดป้ายหอบต้นไม้ขึ้นไป
อันนี้ ผมคิดว่าดูจากทรงการหวานประสบการณ์หวานแหไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีครับ <laughs> เออหวานแตกดีคักเลย
อ่าว่าต้องอันนั้น
ทุกอย่างมันต้องมี
ปลาปลาเนี่ยก็ปลดยากกว่านะปลาเนี่ยมันกลางมาหลาย
มันต้องมี นี่ครับเมื่อกี้ยืนงงเมื่อกี้ช่างนองยังยืนงงอ่ะปลด
ปลาเก๋งตัวหนึ่งปลดยาวเลย
ปลดปลาเข็งปลดจังไดเนี่ย เอาแล้วครับ
แต่จะปลดปลาคือกับปลดยากไม่ได้ปลดใหม่อีก
เซียนแหมางงกับปลดปลาเข็งนี่เลย โอ้ยมันไม่มีเงี้ยงให้ให้ใช้ครีมตัดเหมือนบึกเหมือนสวายนะปกปักปกแปก อันนี้ยิ่งจับมันยิ่งกลางแงะแงะแงะติดอยู่นะ
กันนี่ละ
กัดแหอีก
ซอยกันอย่าแป๊บเดียวกันแห้ง
พี่น้องดู ใหญ่ใหญ่ๆโอ้ยตายแล้วพี่น้อง
ใส่งามแห้งโอ้ยปลา โอ้ยสามตัวโลพุ่นละที่
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
ตัวใหญ่ดีดอก
ครับไงแต่ซ้ำนี่ก็ถือว่าไงดี
เจอแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะจองแล้วเดี๋ยวจะจองกลับบ้านแล้ว <laughs> เจอตัวงามๆแล้ว
ได้แล้ว
อะไรวะเอ๊ะ ก็เชียร์อะไรเอ๊ะเชียร์ โอ้ แต่เชียร์อย่างนี้ต้องเชียร์ตอนมืดๆไอ้เออ
ขาด
แกะปลาเข็งมาเออเออเอาละครับจังน้องอ๋อ มาพี่น้อง ปึ๊บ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 นานสายแตกใหญ่เกินไป
นั่นก็ได้อีกแล้วร้อยสองร้อยแล้วนั่น
โอ้โห อะไรลอยส่งลอย
วานละร้อยครับ
หวานละร้อยหวานละร้อย ดูฮอดกองเชียร์ดู
พูดอะไรอย่างวัน
มุมสูงครับกองเชียร์เราป๊อ
เที่ยวนางอยู่เทิงรถเลยบาท
ด นู่นครับ กองเชียร์นะโบ
ป้ามันสิกัดลูกน้องอยู่นั่นคือว่าวานเอาแน่นั่น
มาเลยครับมา นี่ก็ทับเสริมครับทับเสริมตามมาเชียร์อีกครับ
มันบ่น้อยดอกซ้ำนั่นแหนั่นบ่ได้บ่ซอย
อ๋อยังไม่เสียเลยพี่น้องรอบแรกแล้วนะ
ตัวนี้ข้าตาข้างอยู่บ่ท่านเขาดอกข้างโดนโพด
อืม เดี๋ยวปลามันที่ตื่นไปอยู่ตรงนั้นแหละตรงที่เก็บปลดไม้นั่นแหละ
ตัดบักขี้มาแล้วเขาว่า
ลิงโอ้ไม้หักเลย โอ้ยโอ้ ปิ้งเกาะบ่ไปทำเป็นดันออกเนี่ย
แย่จนไม้หัก โดนปลาเข็ง
เป็นปลาเค็งเหรอ
มาที่นี่ลูกเพิ่นไปเบิ่งพ่อเด้อเฮ็ดจังไดนอนพ่อกูก็จะไปค่ายอยู่เนาะ ลูกก็รอเบิ่งอยู่เด้อ
เขาบ่เบิ่งดอกแบบนี้
รอเบิ่งโพด
เขามักแต่อพูน
โอ้โหโอ้โหช็อตดิ
งัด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 
ใช่ลูกพี่จะได้ปลดป้าบ่นี่
งัดงัดโอ้ย
พอพอพอยังกลัวแล้วอะไรคือแพ้แต่ห้าร้อย
โอ้ยคืองัด คืองัดกิ่งข่อยแน่ งัดด้วยกิ่งข่อยพี่น้องปู รู้แล้ว หมานก็ย้อนอย่างซี่เลย
ปลดพอได้อยู่นี่
ว่าแล้วหมานปลาก็ย้อนอย่างซี่เลย
งาน
พูดถึงไฟไฟถ้าคุณยังไม่ได้เอา
ทางนู้นมามีงัดเลย
ยังไม่ทันอะไรเลย ยังไม่ทันพูดถึงไฟอยู่
ยังเกะมาดันเสร็จเลยทางนู้น
โอ้
เกียร์กองเกียร์กองเชียร์เชียร์หน่อย
ลูก ครับผมแล้ว
โอ้
อ่าเสือละร้อย
โห
เดือนละร้อยด้วยนั่นโลละร้อยด้วยนั่น
เอา
ตัวนี้ร้อยกว่า ร้อยกว่า
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ
มัวบัวเดี๋ยวว่านสาวเสือท่านเดี๋ยวจุ๊บเดี๋ยวว่านเดี๋ยว
บอกแล้วครับ เซียนแหจะงงอยู่กับปลดปลาเข็งนี่แหละ
โอ้ย
เอา
ได้
โอ้ย
ปลานิน
นี่พี่น้องมาแม่นปลานิ่นเด้อเห็นบ่อย ดูติดอยู่นะ เอาแล้ว ครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับปลา
นั่นนั่นมึงบอกอยู่
ผมรอนับปลาอยู่พี่น้องจะได้จักกี่ตัวนี่นี่นี่
อยู่ในมุม
เอาสาธิตครับสาธิตเอาที่เดิมครับผม เมื่อกี้กวาดหมดแล้วใช่ไหม
ลูกน้องไผนี่บ่ได้ว่านแหดอกเด้อมื้อนี้
บ่อย่าไปกลัวอะไรไปกลัวผู้อื่นมันเลยมาแล้วเพราะเทียหรอก
แย่อะไรไปแย่อะไรนั่นน่ะเอาเอา ทำบาปอีกแล้ว
โอ้ยลูกพี่กูดิ
บ่ได้บ่ได้ว่านแหดอกมื้อนี้
โอ้ย
แย่อยู่นี่บ่ให้ว่านแห
ไม่วันนี้ไม่นั่นตัดจ้อมออกไปเลยแล้วก็มาทำไม
บอกแล้วอย่าหมาน แต่อย่าหมานมันจะมีมารผจญ เราเก่ง เออ
แหมมันทีผดบ่
เอาเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มันต้องใส่แหตีนมันโสกจนใส่หางมันโสก
เออ
อีกแล้วสร้างน้อง
คุณอุยปุยครับ หัวเละตุ้มเป๊ะ เอาแล้ว
อุ้ยปุย
เอาบอกแล้วว่างง งงครับเซียนแหงงอ๋อรู้รถตามมืออีก เซียนแหงง งงกับรถปลาเข็งนี่แหละครับปลาเยอะปลาใหญ่ๆปลดได้หมด
โอ้ย
งงกับปลาเข็งครับ
ลงกับปลาเข็งนี่มึงมองออกเลย
ดูครับดู
ต่อสักตา
เอ อ
ไอ้ละบ่อยเอาอันหกเจ็ดเส้นมาถือมันก็พอดีแล้วเนาะ
เอา นี่แหละครับเบิร์ด ติดปุ๊บมันก็ยิ่งแต่กลางไงหูมันออกเออ
กัดหัวมันถิ่มเลย
เอากันหัวทิ้ง เออของ นี่ครับมันเล่นของยากพี่น้องโอ้ยดูครับดู อ้าวผมจะถ่ายจนกว่าจะแกะได้ตัวเดียวอ้าวก็ดูครับจะรอดูสภาพตอนแกะเสร็จมันจะไปทางไหนเอ้า
หัวแตกเว้ย
เอาแหมาสบมากันบ่เอาแหตี
ปาดพี่น้อง
ป้าน้อยเขาต้องเอาแห
โอ้ย
โอ้ย
ตีเอาแหสบหัวก็พอ
แตกมันเราหัวมัน
หัวหัวปานโดนงูกัดจะกลืนได้เลย
ดีแล้ว
นี่มัน เอาจุ่มน้ำก่อน มัน ต้องจุ่มน้ำ
เฮ้
เฮ้ยดูสภาพก่อนโอ้ย
โอ้ เพื่อจะออกได้ตัวนี้
ดูพี่น้องดูเด้อ ต้องปลาถลอกปอกเปิกบนหัวน่ะ
หูดอกทั้งตา แต่ต้องต้องหูดอก
โอ้ยเพื่อจะออกได้นี่โอ้ยโอ้ยเลยโอ
โอ้ย้
ย
โอ้ยปลาเข่งคือยังชันเด้อ
ปลาเข็งนี่
โอ้ยโอ้
โอ้ทั้งตาสิง่ายกว่ารีดโตมันหูดอก
เอาบางตัวมันรีดไม่ได้เลย
ได้ได้มันต้องได้ดี
บอกบางตัวมันได้อยู่แต่บางตัวมันรีดไม่ได้มันแน่นเกิน
ขาพุ่งมัน
ขาพุ่งขาพุ่ง
พุ่งพุ่ง
เอาตัวสุดท้ายแล้วครับพี่น้องโอ้ยังยังครับอีกหลายตัวอยู่ โอ้ย เอาไปน้องครับมนุษย์ใต้น้ำลงไปแล้วโอ้สาธิตสาธิต
โอ้ดิ
มาแล้วครับ เอา เจอปลาหรือเจออะไรเนี่ย สาธิตเจอปลาป่ะ
โอ้ยไม่
เปลี่ยนโชคนี้ล่ะ
อุตส่าห์ลุ้นเห็นมุดปุ๊บปับปุ๊บปับอยู่ป่ะพี่น้องหลอกตากล้องเสียวะ มุดปันเจอปลาไงปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ มา มาเปลี่ยนแหแล้วครับเปลี่ยนแหพี่น้องไม่ไหวครับอันนั้นอีลุงตุงตังมากครับ
เป็นยังเป็นยังไง โอ้นั่นน่ะมันกินรอฟัง
แต่ทีมันกับเมื่อวานอันเราพังก็
ก็อย่าปัวเขาเจ้มองไปมองมาตัว
โอ้มีหอเบียมี มองไผมองมันอยู่ มองผู้ใดกันนี่มองนี่
ฮึบหนึ่งแล้วครับ
ไปได้หลายเอาไว้ผมไม่จะลอยนึงผมจะไปอันพี่น้องว่า เล่นน้ำ บางเฉียบเลย
ฮึบโน
เอ่อสามตัว
น สามตัว
สามโต้ก็ได้ห้าสิบบาท
ฮะสามตัวห้าสิบว่ะ สิบแปดตัวพี่น้อง
สิบกว่าโต
นับดูแล้วครับสิบแปดตัว
โอ้
ปาด
แปดโต
หวานคนสุดท้าย
สองโล
แล้วก็ปลดนานเป็นคนสุดท้าย นี่ครับผมจำได้เลย ดูครับดูหัวแต่ละตัวนะครับตลอกปอกเปิดกันหมดอ่ะ ปลดยากที่สุด ขึ้นชื่อแล้วครับขึ้นชื่อแล้วครับปลดยากที่สุดแล้ว
ปลาเข็งหน่อยไปซะแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปดูเขาดูเขาคนนั้นน่ะ <laughs> เขางงตั้งแต่คนแรกเลยแล้วจะปลดจังไดวะ พี่น้องมาดูผลงานที่งวยงงงวยงง <laughs> เออเออ
จะเอาออกยังไง
เอ้ย นี่ โอ้โหทางนี้หัวปากหัวปากแข็งยังดีอยู่ <laughs> คือบอกทางนู้นคือบอกมุดปุ้ยเบิร์ทางนู้นเด้ อืมพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่
คืนก็ไม่เข้าคายก็ไม่ออก
อ๋อ ครับพี่น้องเจ้าของบ่อเดินถามหาซื้อปลา <laughs> เจ้าของหาซื้อปลาเจ้าของนี่เลยเอ้า
ฉัน
ปอด
เอ้ยเบิดแล้ว
ถามหาซื้อแล้วครับใครได้หลายเด้อ เจ้าของก็ซื้อร้อยหนึ่งเหรอ
ยังอยู่งาไหมครับเพื่อน
โอ้ เมื่อกี้ใส่มาอีกตัวหนึ่งครับ
บออยู่ในนี่แหละครับ
โอ้ งั้นแสดงว่าสิบแปดเหมือนเดิม ก็ได้สิบเก้ายี่สิบ
อยู่ในแหนี่ละยี่สิบละ
อ๋อยี่สิบเออได้เพิ่มโอ้ยี่สิบพี่น้องแหแรกยี่สิบตัว
มาอีกแล้วครับสาธิต กองเชียร์เริ่มมีเสียงอีกแล้ว
ไอ้ยยยยยยยโอเคเรามีเสียงแล้วโอ้ย
มาอีกแล้วครับสาธิตครับ
รอบนี้หนึ่งสองสาม หกตัวครับ
สิบครับ
เนี่ย
สิบสิบ
มีแถมมาอีก เฮ้ยเรา หนึ่งสอง เจ็ด ปลา เจ็ดตัวครับ อยู่ที่ใส่ปลาเขาครับ โอ้โหพี่น้อง
ออกไม่ได้ครับ
เอา
ติดเลย
โอ้ยกระชังเนาะกระชังสาธิตครับผมนี่ ดูครับ ตัวงามๆตัวอ้วนๆพี่น้อง
ก็มือหมานจ้า
โอ้โห ปิ้งเนาะทาเกลือปิ้ง มันแผลบๆ เอามีรุ่นอีกไหมครับมีรุ่นโอ้มาอีกแล้ว โอ้นี่สาธิต
ของผมเองตัวนี้ของผมเอง
โอ้อยู่ในเหยาะนี่นะโอ้อยู่ใน อยู่ในเหยาะนี่แหละ
มีมุมอับ
มีมุมอับไว้มีมุมอับไว้
โอ้ไปแกงใช่สาธิต
ฮะ
เห็ดปวกเอาไปแกงใช่ปลาเข็งไง
ไอ้พวกเก่งจะไปยังไง เอาละครับสาธิตเก็บเหาะแล้วเก็บเหาะแล้วพี่น้อง เอาเห็นแล้วตัวหนึ่ง
ไอ้น้องเขาว่าผู้ละเพื่อ
ครับ รอลุ้นรอลุ้น เอาพี่น้องตามดูครับตามไปดูนู่นเราจะลงเอาไปจระเม็ดมาแบ่งกันแล้วแถมครับแถม แถมแถม
ของแถม
เอาให้หวานคนเดียว เดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อนครับ มาครับจะหวานเอาปลาแถมพี่น้อง แบ่งคนละสองตัวครับ แต่บอกว่าจาระเม็ดหลายจะอยู่ให้ไหม เออ ฮึบ
โดดเลยโดดเลย
<laughs> อะไรปลาป่ะ
โดดแน่โดดแน่น่ะ โดดลูกไง
อ้าวพี่น้องมันลุ้นกันครับปลาแถมอันนี้ปลาแถม หวานทีเดียวหรือจะได้หลายที อ๋อปลาแถมเด้อครับเปิดนี่
เป็นทิป
เป็นซิป ไม่รู้ซิปอะไรแล้วครับพี่น้องบอกเป็นซิปมีตำอยู่ตุบตุบอยู่ ครับนี่เอาคนละสองโต้เด้อ
นี่เราต้องสามโล โอ้ย โต้สามโลหรือสามโลโล
สามตู้สี่ตู้โลคือเก่าตัว
ตอนนี้
เออ
มา
หมดแห่ขึ้น รถก่อนเลย
ของแถมเนาะของแถมเนาะ ปึ๊บ
เพิ่นให้สามสิบตู้อ่ะ
มาพี่น้อง
เอาไปเห็นยังสามสิบตัว
อ้าวอ้าว จริงไหมจริงไหม
โอ้ยตัวทำซีพีป้าแข็งน้องหันนะ
พีพีป้าเข็งกันละ
พี่พีมาเค้กเด้อ มาพี่น้องเปิด เถื่อเดียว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 แบ่งกันโลดหกคน เออ
ได้พอสามสิบตู้บน บ่ถึง บ่ถึงหรอก
เออ เออ ปา
แล้วก็บอกว่าตัวละสามโล
จัดไป เอาแบ่งกันครับพี่น้องนี่ แถมของแถม
มาถึงสามสิบทำ
แถมจากปลาเค็งครับปลาเค็ง
สามโตยังมาถึงโลอยู่
อ่าอาสาธิต <laughs> สาธิตมาด้วย
ก็เลยว่าสิมาวานอยู่ ว่าสับ
วานที่หลังได้สามสิบโต
อ้าวแถมกันพี่น้องของแถมครับผมนะ
สามสิบตัว ไหนตัว
ประมาณนี้เลยพี่น้องสนุกสนานมันมานวลมวลกัน เก็บ
เอาขึ้นสามสิบตัว
ปลาเค็งกันไปเรื่อยๆต่ออีกครับผมอันนี้ของแถมครับ
ต้นเกือบ
ผู้แถมให้
เกือบยี่สิบหมดเลยนี่